ขอบคุณป่าจอห์นนี่มากเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวถึงเวลาศศิ House Band นะครับ ก็ จะ เพิ่มจำนวนสมาชิกไปเรื่อยๆก็ ตอนนี้เราขอ set up อุปกรณ์แป๊บนึงนะครับจะไม่ให้เสียเวลา จากเมื่อกี้ เป็นเปียโนกับร้องนะครับ ตอนนี้จะมีสองคนแล้วนะครับจะมีแซกโซโฟนบรรเลงกับ กีตาร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มสมาชิกขึ้นมาเรื่อยๆจนล้นเวทีนะครับ ก็ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับผมฝากด้วยนะครับ ครับ